รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สมุทรสงครามมีอะไร มาสมุทรสงคราม มาเที่ยว มากิน มาเดิน มาปั่น ที่ชุมชนบ้านบางพลับ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เมืองไทยดีดีวันนี้เรามากันที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และที่นี่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้วิถีชุมชนดั้งเดิมที่น่าสนใจอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่รายล้อม เพื่อเก็บเป็นความประทับใจและเติมเต็มความสุขอันบริสุทธิ์ที่หาไม่ได้จากชีวิตในเมืองอย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ชุมชนบ้านบางพลับค่ะ ที่ตำบลบางพรมอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะพัชจะพาคุณผู้ชมไปเข้าสวนมะพร้าวไปดูวิธีการเก็บน้ำตาลมะพร้าวค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะมีการต่อยอดเอาไปทำเป็นน้ำตาลปี๊บนั่นเอง แต่ไฮไลท์ค่ะอยู่ที่ผลไม้กลับชาตินั่นเองอาอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าผลไม้กลับชาติคืออะไร ถ้าอยากรู้ไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ชุมชนบ้านบางพลับเป็นหนึ่งในจำนวน แปด หมู่บ้านของตำบลบางพรมค่ะ ตำบลบางพรมนับว่าเป็นเมืองสามน้ำ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ พื้นดินมีสภาพเป็นดินร่วนปนทราย มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ มีดินที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อพืช ชุมชนบ้านบางพลับ เป็นชุมชนที่มีความเรียบง่าย ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำสวนผลไม้ ทั้งส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ ชมพู่ ลิ้นจี่ มะม่วง มะพร้าวน้ำหอม รวมถึงผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญคือเน้นการทำเกษตรแบบไม่ใช้สารเคมี แต่ใช้ปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักแทน เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการผลิตนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ชุมชนบ้านบางพลับยังเป็นส่วนหนึ่งของถนนสายผลไม้จังหวัดสมุทรสงคราม ในโครงการเข้าชมสวนลิ้นจี่ด้วยนะคะ และปัจจุบันชาวบ้านก็ได้รวมกลุ่มกันดำเนินกิจกรรมการท่องเที่ยว ในรูปแบบการท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ค่ะ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิต slow life ของชาวสวน และปรัชญาการใช้ชีวิตแบบพอเพียงนั่นเองค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมสองล้อตะลุยสวนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่รู้แผนที่ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เรามากดดาวน์โหลดตรงนี้อ่าเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็กดดาวน์โหลดเลย นี่ค่ะ ก็จะมีแผนที่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็บอกรายละเอียดของจุดต่างๆเอาไว้ด้วย นี่มีวิธีการเตรียมตัวด้วยนะ ก่อนปั่นจักรยาน อย่าลืมนะคะ มาเที่ยวที่นี่มาสแกนแผนที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะดาวน์โหลดแผนที่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปั่นจักรยานเข้าไปในสวนไปตามหาพี่โต้งกันค่ะ
บรรยากาศระหว่างทางที่เราปั่นจักรยานออกไปตามหาพี่โต้งเจ้าของสวน ตลอดสองฝั่งเต็มไปด้วยสวนผลไม้นานาชนิด ทั้งกล้วยและมะพร้าวน้ำหอม มองดูสีเขียวร่มรื่นของใบไม้ ตัดกับสีฟ้าสดใสของท้องฟ้า ต่อให้ต้องปั่นจักรยานร้อนขนาดไหน แต่รับรองว่าใจเนี่ยเย็นสบายแน่นอนค่ะ
พี่คะ
ครับผม
รู้จักพี่โต้งไหมอะคะพี่
ครับพี่เองครับ
อ้าวพี่เองเหรอสวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับผม
อย่างที่บอกว่าเรามาตามหาพี่โต้ง แล้วตอนนี้เจอแล้วนะคะ อยู่ข้างๆกันเลยค่ะ กับคุณพี่ทรงยศแสงตะวัน รองประธานศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านบางพลับค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
นี่สวนของพี่เลยปลูก
ครับตรงนี้เป็นสวนมะพร้าว
ค่ะมีทั้งหมดกี่ไร่คะพื้นที่
ครับผม ผมมีสองแปลงแปลงนี้ก็ประมาณห้าไร่อีกแปลงก็ประมาณเจ็ดไร่ครับจะปลูกมะพร้าวกับส้มโอสองอย่างครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อะไรคือเสน่ห์ที่มัดใจให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาที่นี่คะ
ที่นี่นะครับเราจะเป็นอ่าวิถีชีวิต
ค่ะ
มีร่องสวนนะมีร่องน้ำเนี่ยครับให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสวิถีเกษตรนะครับที่นี่ที่นี่เราจะเป็นเกษตรแบบ ทฤษฎีแบบปลอดสาร
ค่ะ
ไม่ใช้เคมีเลยนะครับ
อืม
เรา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 ทำตัวนี้มาตั้งแต่ อ่า สองปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วนะครับตัวนั้นก็คือเรื่อยมาอย่างเงี้ยเราเราก็ไม่ใช้เคมีเลยเราก็ปลูกส้มโอปลูกมะพร้าวอ่อนอย่างเงี้ยตัวหลังมะพร้าวอ่อนราคาดีด้วยนะครับเราก็ปลูกทั้งมะพร้าวอ่อนทั้งทำน้ำตาลมะพร้าวได้สองอย่างเลยครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ อืมสี่สิบกว่าปีผ่านมา ก็ยังคงยึดหลักวิถีการใช้ทฤษฎีแบบไม่ใช้เคมีอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับผม
นะคะ อืมแล้วพันธุ์มะพร้าวที่สวนของพี่ปลูกนี่เป็นพันธุ์อะไรคะ
ครับพันธุ์นี้นะครับเป็นเป็นพันธุ์เขาเรียกว่าเป็นเป็นพันธุ์ที่บรรพบุรุษนะครับเขา เขาถ่ายทอดกันมาสมัยก่อนน่ะมันจะต้นสูงปัจจุบันเนี้ยเขาเขามีการปรับแต่งพันธุกรรมนะครับเป็นพันธุ์เตี้ยสูงประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยก็สามารถ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ให้ผลผลิตแล้วครับพันธุ์นี้นะครับชื่อว่าพันธุ์หงทอง
ค่ะ หงทอง
ครับเป็นเป็นพันธุ์ที่ให้น้ำตาลมะพร้าวเยอะที่สุดของสมุทรสงครามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาปลูกมาแล้วนะครับมันก็จะสูงไปเรื่อยๆนะครับจนอายุประมาณสิบปีกว่าเราก็จะเลิกทำเพราะว่าเราปีนไม่ไหวเราก็จะปล่อยเป็นลูก
ค่ะ
ที่เราเห็นเนี่ยเราปล่อยเป็นลูกไปเลยนะครับเราก็จะปลูกทดแทนมาใหม่ครับประมาณนั้น
อืม แล้วกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวมาเข้าสวนที่นี่จะได้ทำมีอะไรบ้างคะ
ครับในในชุมชนผมก็จะมีกิจกรรมทั้งหมดยี่สิบจุดฐานกิจกรรมนะครับที่ขึ้นชื่อในในในชุมชนก็จะเป็นพวกฐานการทำน้ำตาลมะพร้าวนะครับก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยได้สามารถได้เรียนรู้วิธีการทำวิธีการเคี่ยววิธีการหยอดแล้วก็ได้เข้าสวนนะครับมาดูต้น
ค่ะ
มะพร้าวว่า
ค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวมันมาจากส่วนไหนของต้นบางคนก็เข้าใจว่ามาจากผลผลิตมาจากผลเป็นลูกอย่างนั้นแต่จริงๆไม่ใช่มันมาจากดอกมะพร้าวที่
อ่าซึ่งหนูก็เข้าใจอย่างนั้น อ๋อ
ที่ที่เราใช้มีดปาด นะครับมันจะออก
ค่ะ ซึ่งวันนี้จะได้ไปดูกันด้วย
ครับเราไปดูที่ต้นจริงเลยตรงนี้นะครับที่นี่เราก็จะเป็นส่วนผสมผสานนะครับเราก็จะมีส้มโอเนี่ยส้มโอเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นหลักเลยเพราะว่ามะพร้าวเนี่ย
อ่า
มะพร้าวนะครับอายุมันก็ประมาณสิบห้าปีเนี่ยมันก็จะเริ่มไม่ให้ไม่ออกผลแล้ว
ค่ะ
เราก็จะเริ่มตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งทีเนี้ย
อืม
ที่ที่ส่วนผมเนี่ย จะใช้ทฤษฎีแบบ ไม่ได้ปลูกทดแทน
ค่ะ
เราเราจะใช้แบบว่า ปลูกปลูกผลไม้อื่น ขึ้นมาแทนครับ
ค่ะ
คือเราปลูกส้มโอแทน
อ่าก็คือระหว่างรอมะพร้าวเราก็ยังมีส้มโออยู่
นะ ใช่ ใช่เรามีส้มโอเราเราเราจะเปลี่ยนสับเปลี่ยนกัน
ค่ะ
ส่วนนี้ปลูกมะพร้าวแล้วเราก็จะปลูกส้มโอส่วนนี้ปลูกส้มโอแล้วก็จะปลูกมะพร้าวอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ สลับกันหมุนเวียนกันค่ะ
สลับกันสลับหมุนเวียนกันครับ
โอเค
ต้นนี้เห็นมันจะมีอยู่
ค่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงมีสองงวง
มีอยู่สองไอ้นั่น สองง่วงใช่
ค่ะ อืม หวานจริงด้วย หวานเจี๊ยบเลย อร่อย
ครับ เราก็จะปาด วันละปาดประมาณสักเซนเดียวใช้มีดปาดปุ๊บ
ค่ะ
มันก็จะหยดเทติ่งเทติ่งเงี้ยครับหยดมาในกระบอกเงี้ย
ค่ะ อืมหนึ่งดอกนี่เก็บเก็บน้ำได้ประมาณเท่าไหร่อะคะระยะเวลา
คือหนึ่งหนึ่งดอกเนี่ยเราก็ปาดไปเรื่อยๆก็อยู่ได้ประมาณดอกละประมาณอ่าเดือนหนึ่ง
ค่ะ
นะแล้วดอกใหม่มันก็จะมาแทนครับมันก็จะขึ้นมาแทนที่ดอกเก่านะ
อืม ค่ะ อืมหลังจากที่เราเก็บเสร็จแล้วเราไปทำอะไรต่อคะพี่โต้ง
พอเราไปเก็บเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาไปกองด้วยผ้าขาวบางสอบกองพวกเศษ
ค่ะ
ผึ้งเศษมดอะไรพวกนี้นะครับเศษขยะอย่างเงี้ยกองเสร็จแล้วก็เอาไปเคี่ยว
อืม
ที่เตานะครับ
ค่ะ
ใช่ที่นี่เราจะไม่ใช้สารกันบูดเราจะใช้นี่เห็นมันจะมีเศษไม้อยู่ เศษไม้นี่คือไม้มาเป็นไม้พยอม
อ๋อ ค่ะ
ไม้พยอมเราใส่ไปแทนสารกันบูดตัวนี้แทนสารกันบูดได้นะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเราใช้อยู่นะ
อ๋อ ใช่ค่ะ ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ
ใช่ครับที่นี่เรา
ค่ะ
เราจะเราจะใช้ธรรมชาติ อย่างเดียวเลย นะครับ
โอ้ส้มโอสวนพี่ดกมากนี่พันธุ์อะไรคะพี่
พันธุ์พันธุ์ขาวใหญ่ครับ
ขาวใหญ่ส้มโอสมุทรสงครามเนี่ยอร่อยมากก็คือพันธุ์นี้ใช่ไหมคะ
ครับ พันธุ์นี้ครับเป็นพันธุ์ดั้งเดิมของที่นี่เลยที่เราเห็นนะต้นที่เนี่ยอายุก็ประมาณ
อืม ค่ะ
สี่สิบกว่าปีที่เราปลูกมานะครับ เพราะเราไม่ใช้เคมีเลยถึงถึงอยู่ได้นะครับ
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าผมคิดว่าไม่น่าเกินอีกสามปีต้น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 ตรงนี้มันก็จะเริ่มตายไปเอง
ค่ะ
ครับเพราะว่าเพราะว่ามันอายุมันมากแล้วนะเราก็จะเปลี่ยนอีกแปลงหนึ่ง
เดี๋ยววันนี้นะคะรอน้ำตาลสดๆจากมะพร้าวสักนิดนึงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเคี่ยวทำเป็นน้ำตาลกัน
ครับ ครับไปเคี่ยวที่ที่ที่บ้านอ่าใช่เคี่ยวเสร็จแล้วหยอดที่บ้านกันนะครับอืม
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
ครับได้เลยครับ
หลังจากที่เราเข้าสวนไปเก็บน้ำตาลมะพร้าวสดๆมาแล้ว เราก็จะนำมาเคี่ยวกันต่อค่ะ เริ่มจากการนำน้ำตาลสดที่ได้จากสวนมาเทลงในกระทะ แล้วใช้กระชอนรองเพื่อกรองเอาเศษไม้หรือเศษผงออก จากนั้นก็เคี่ยวน้ำตาลสดบนเตาค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลเริ่มเดือด ใช้กระชอนตักฟองออก แล้วใช้กระวงครอบกระทะไว้ เพื่อกันไม่ให้ฟองมันล้นออกมานอกกระทะนั่นเองค่ะ จากนั้นเคี่ยวต่อไปอีกประมาณ ยี่สิบ นาที จนน้ำตาลเริ่มงวด แล้วจึงค่อยเปิดกระวงออก เคี่ยวต่อไปจนน้ำตาลเริ่มเหนียวได้ที่ แล้วยกกระทะลงจากเตาค่ะ จากนั้นเริ่มใช้ไม้กระทุ้ง กระทุ้งจนน้ำตาลแห้งได้ที่ ใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีค่ะ
หลังจากที่เคี่ยวมาถึงตรงนั้นเสร็จแล้วนะคะยกมาพักตรงนี้ค่ะอันนี้เรียกว่าขั้นตอนการทำอะไรคะพี่โต้ง
ครับ ขั้นตอนตัวนี้ครับเป็นขั้นตอนอ่าเขาเรียกว่าใช้ตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าไม้กระทุ้ง
ไม้กระทุ้งเป็นแบบนี้
เราเราก็ใช้ไม้กระทุ้งตัวนี้ เพื่อจะเอาอากาศแทรกเข้าไปนะครับเพื่อให้น้ำตาลเนี่ยมันตกผลึกพร้อมที่จะไปหยอดใส่ปี๊บ
ค่ะ ค่ะ อ่า
หรือใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้
ค่ะ
ครับ
นี่
ตัวนี้ก็คือน้ำตาลตัวนี้ เราทำประมาณสมมติว่าเราทำประมาณยี่สิบลิตรน้ำตาลสดยี่สิบลิตรเราจะใช้ไฟเคี่ยวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาหยอดตรงนี้นะครับจะเหลือแค่สามลิตรหรือสามกิโลเอง
อ๋อ
นะครับมันจะระเหยไปหมดเลยเหลือเป็นเนื้อเนื้อเลยนะครับ
ระเหยไปหมด ค่ะ
ครับผม
ใช่เพราะว่าตอนแรกที่เอามาเนี่ยเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับมันจะเยอะใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มน้อยแล้ว
เดี๋ยวพออากาศมันแทรกเข้าไปมันก็จะเริ่มหนืดแล้วมันจะเริ่มเมื่อยมือหน่อยหนึ่ง
ค่ะ จริงค่ะ
ครับ
<laughs> นี่เริ่มรู้สึกเมื่อยแล้วค่ะเนี่ย
<laughs> ครับ
อืม นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็จะได้มาทดลองทำแบบนี้เลย
ครับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับที่ได้มาที่นี่ก็คือจะได้ดูขั้นตอนตั้งแต่การปาดน้ำตาล
ค่ะ
การเคี่ยว การกวนน้ำตาลพร้อมในการหยอดนะครับทุกคนจะได้ได้ได้เห็นทุกขั้นตอนเลยนะครับแล้วก็จะได้ทานน้ำตาลมะพร้าวที่แท้ๆแล้วก็
ค่ะ อ่า ค่ะ
อยู่ในกระทะเนี่ยยังร้อนๆอยู่อุ่นๆอยู่ครับผม
อืมตอนนี้อยากให้ทีวีมีกลิ่นนะคะคุณผู้ชมจะได้กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
ครับ
เมื่อน้ำตาลได้ที่แล้วเราก็ตักใส่ถาดเพื่อเตรียมไปหยอดใส่ถ้วยแม่พิมพ์ให้ออกมาเป็นน้ำตาลก้อนนั่นเองค่ะ
นี่ก็เป็นการ การหยอดน้ำตาลนะคะน้ำตาลถ้วย
ครับ ครับเนี่ยแหละครับที่ถ้วยที่เราจะใช้ก็คือเป็นนี่
อ่า
สมัยก่อนก็คือเป็นถ้วยใส่ขนมถ้วยใช่ไหมเนี่ยขนมถ้วยทีทีเนี้ย
ค่ะ
เวลาเวลาเราหยอดเราต้องใช้ผ้าขาวบางตัวนี้เรียกว่าผ้าขาวบาง
ค่ะ
วางไว้ข้างบน เพื่อเวลา
เพราะอะไรเราต้องใช้
เพื่อเวลาพอน้ำตาลมันเซ็ตตัวแข็งตัวแล้วปุ๊บเราก็จะดึงออกมาร่อนง่าย
ค่ะ
ๆ
อื
นะครับ
ม
ร่อนง่าย ๆ ก็คือพร้อมจำหน่ายใส่ถุง ที่นี่เราจำหน่ายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะครับเราเราจะใส่ถุงละครึ่งโลถุงละห้าสิบบาทอย่างเงี้ยให้นักท่องเที่ยวได้
ค่ะ
ได้ซื้อกลับบ้านไป เวลาเราหยอดถ้วยเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะแข็งตัวไวเราต้องใช้ความเร็ว แต่ถ้าคนไม่นักท่องเที่ยวไม่ชำนาญก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
<laughs> เราก็ให้ทำไปเรื่อยๆครับ
ใช่เพราะว่าพี่ทำเร็วมากเลย <laughs> ตามไม่ทันแล้ว
กว่าจะได้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลก้อนให้เราได้ริมรสชาติหวานๆกำลังดีแบบนี้ บอกได้เลยว่าไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจอยากจะรับประทานน้ำตาลมะพร้าวสดๆหอมๆแบบนี้ แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ ชุมชนบ้านบางพลับ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ และไฮไลท์สำคัญที่เราจะพามาดูกันวันนี้ เป็นภูมิปัญญาการถนอมอาหารแบบดั้งเดิมของชุมชน ที่ผ่านกระบวนการแช่อิ่มทำให้มีรสชาติหวานหอม นั่นก็คือผลไม้กับชาตินั่นเองค่ะ ผลไม้กับชาติคืออะไร หน้าตารสชาติจะเป็นแบบไหน เราไปหาคำตอบกันที่วิสาหกิจชุมชนผลไม้กับชาติกันเลยค่ะ
ที่นี่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลไม้กับชาติ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปไปเจอกับป้าแดงเป็นประธานกลุ่มของที่นี่นะครับ ครับ เชิญเลยครับ
อืมค่ะ
และตอนนี้เราก็เข้ามาที่วิสาหกิจชุมชนผลไม้กับชาติกันแล้ว เราจะไปพูดคุยกับป้าแดง ประธานวิสาหกิจชุมชนผลไม้กับชาติกันค่ะ อยากจะรู้จริงๆเลยที่เขาเรียกกันว่าผลไม้กับชาติเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ หน้าตารสชาติจะเป็นแบบไหน เราไปพูดคุยกับป้าแดงกันดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเข้ามาด้านในวิสาหกิจชุมชนผลไม้กลับชาติค่ะอยู่กับป้าแดงประธานวิสาหกิจชุมชนผลไม้กลับชาติด้วยค่ะสวัสดีค่ะป้าแดงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม เป็นผู้ที่ฟื้นคืนชีพให้กับผลไม้ เพราะที่นี่คือผลไม้กลับชาติ มันคืออะไรคะคุณป้าคะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ผลไม้กับชาติเนี่ยเมื่อเดิมก่อนเนี่ยเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพบุรุษทำกันมาถ้านับนับอายุมันหลายชั่วคนหลายร้อยปีถ่ายทอดกันมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเมื่อก่อนเขาจะถ่ายทอดเฉพาะลูกหลานนะคะแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ถ้าเราคืนห่วงวิชานี้มันก็จะหายไปโดยที่เราเสียดาย
อืม ค่ะ
เอชื่อกับชาตินี่ก็คือ มีผู้ใหญ่หมู่ห้าเขาเข้ามาแล้วก็มีปลัดจังหวัดตอนนี้ท่านปลดเกษียณไปแล้ว
ค่ะ
ท่านเข้ามาเขาบอกว่าถ้ากลุ่มนี้ต่อไปนี้ถ้าจะจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นนามบัตรหรือป้ายอะไรต่างๆขอให้ลงกับชาติไปด้วย
อืม
ค่ะแต่ว่าพอพอเราใช้กับชาตินี่ผลตอบรับดีมากค่ะ
ค่ะ เพราะว่าชื่อมันดูแบบพอฟังแล้วมันรู้สึก เอ๊ะ มันคืออะไร ทำให้เกิดความสงสัยนะคะ
ใช่บางคนเข้ามาก็ถามบอกว่าพาไปดูทีที่
ว่ามันคืออะไร ค่ะ
ต้นผลไม้กับชาติเป็นอย่างไร
ค่ะ <laughs> แต่วันนี้คุณป้าจะมาเฉลยว่า แล้วจริงๆแล้วเนี่ยผลไม้กับชาติเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ที่ยังทำอยู่ตอนนี้
ก็จะมีบอระเพ็ดนี่คือเป็นพืชนะคะ
ค่ะ
บอระเพ็ดแล้วก็ในจานเนี้ยค่ะ ก็จะมีมะนาวค่ะมีพริกมีมะระขี้นกหรือมะระตุ้งติ้งแล้วก็มะระจีนค่ะ
อืม แต่ละอย่างนี่ทั้งขมทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวนะคะ แต่คุณป้าก็เอามาแช่อิ่มเพิ่มความหวานทำให้ทานง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ ง่ายขึ้นแต่ถ้าบางคนก็ถามว่าความเป็นยายังอยู่ไหมบอกว่าถ้าจะเอายาน่ะต้องแบบนี้
ค่ะ อืม
แล้วใครจะกล้าไม่มีใครกล้าถ้าเราแปรรูปอ่อกมาแล้วคนทุกคนก็จะกล้าชิม
ใช ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่เราเห็นอยู่อย่างบอระเพ็ดหรือเอ่อส้มโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่คือมีเยอะเหรอคะคุณป้า
เยอะค่ะเยอะ
ค่ะ
เยอะผลไม้ของเราก็มีแล้วเราจะรับซื้อในชุมชนของเราที่เขามีผลผลิตอะไรต่างๆ ที่เขาไม่ได้แปรรูปเขาก็มาขายให้กับกลุ่มกลุ่มก็รับซื้อไว้
ค่ะ อย่างบอระเพ็ดนี่สดๆอย่างนี้ก็คงไม่มีใครทานอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ทิ้งไปก็เสียดายเปล่าๆเนาะเอามาเพิ่มมูลค่านะคะ
ใช่
เป็นผลไม้กับชาติที่เห็นอยู่ตรงนี้ดีกว่ารวมถึง อื่นๆด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตชิมหน่อยได้ไหมคะคุณป้าคะ
เอาเอาที่ขมสุดๆเลยคือบอระเพ็ดเนี่ยจะไม่มีรสชาติของบอระเพ็ดเลย
ค่ะ อืม
แต่มะระขี้นกนั่นยังมีรสชาติขมให้ให้ทำให้แช่เกลือ ปลาทดลองแช่เกลือห้าเดือนนะแกล้งเขาห้าเดือนเอาลองดูซิว่าจะเราจะทำเขาได้ไหมทำไม่ได้
ค่ะ อืม
ยังมีรสขมติดนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ นี่หนูขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
มาเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ
นี่ อ๋อ แต่ว่าต้องมีการแบบ
เราต้องอันนี้เราลอกเปลือกออกแช่เกลือลอกไส้ไส้ข้างในเขาจะแข็งมากเราต้องลอกให้เกลี้ยงค่ะ
ลอกอย่างนี้ก่อน ค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ อืม กรอบมาก อืม หวานมากคุณผู้ชม ไม่มีรสชาติความขมอะไรเลย แถมกรอบอร่อยด้วยนะคะ
ความเป็นบอระเพ็ดจะไม่มี
ใช่ คุณป้าคะ แล้วขั้นตอนในการทำเนี่ยค่ะ ทำยังไงคะ ยากง่ายยังไงไหม
แต่ต้องบอกก่อนว่าคนทำเนี่ย การทำแปรรูปเนี่ยต้องมีความ อดทน
ค่ะ
และใจต้องรักด้วยถ้าใจไม่รักไม่มีความอดทนนี่จะทำไม่ได้เลย อย่างบอระเพ็ดนี่เราเราตัดมาแล้วเราต้องมาลอกผิวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ลอกผิวเปลือกเขาเปลือกหรือผิวเนี่ยออกก่อน พอเราลอกเสร็จเราต้องไปแช่เกลือแช่เกลือสักสองคืน
อืม ค่ะ
ก็นำมาลอกไส้ ลอกไส้เสร็จยังไม่หายขมก็ต้องแช่เกลือเปลี่ยนน้ำเกลือสิบห้าวันบอระเพ็ดจะหายขม
เปลี่ยนทุกวันเลยใช่ไหมคะตลอดสิบห้าวัน
ใช่ค่ะพยายามพยายามเปลี่ยนทุกวัน
ค่ะ อา
จะหายขม
หลัง ค่ะ หลังจากแช่น้ำเกลือสิบห้าวันแล้วทำอะไรต่อ
ทีนี้ความเค็มก็อยู่อยู่ในเนื้อบอระเพ็ดแหละเราต้องแช่น้ำเปล่าอีกหนึ่งคืนเพื่อคลายความเค็ม
ค่ะ อืม
แช่น้ำปูนใส่หนึ่งคืนเพื่อให้กรอบจากนั้นก็ล้างน้ำปูนไปต้มในน้ำเดือดเพื่อให้สุก จากนั้นเราก็ ต้มสุกแล้วบอระเพ็ดหนึ่งกิโลน้ำตาลสามกิโล สามกิโลนี่เราไม่ได้ใส่ครั้งเดียวหมดครั้งแรกเราต้มน้ำตาลสักครึ่งกิโลต้มกับน้ำให้เดือด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พักให้เย็น แล้วถึงจะนำบอระเพ็ดที่เราลวกต้มน่ะเอามาแช่ในน้ำตาลน้ำเชื่อม
ค่ะ
เช้าก็ตักขึ้นออกจากหม้อเอาน้ำตาลเก่ามาตั้งไฟแล้วก็เติมความหวานไป รวมตั้งแต่แช่เกลือมาเนี่ยตั้งแต่แช่อิ่ม หนึ่งเดือน
อ๋อ กว่าจะได้ทานนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งเดือนเต็มๆเลย นอกจากที่จะมีเอ่อผลไม้หรือผักในจานนี้แล้วนะคะ ก็ยังเห็นมีตะลิงปิงด้วย
อันนั้นเรามาทำแช่อิ่มไม่ได้เราก็ต้องเป็นประเภทอบแห้งด้วยตู้พลังงานแสงอาทิตย์เช่นตะลิงปิงมะเฟืองมะม่วงกระท้อน
ค่ะ อืม ค่ะ
ชมพู่เปลือกส้มแล้วแต่ตามฤดูกาลของผลไม้ค่ะ
ค่ะ แล้วนักท่องเที่ยวที่มาที่วิสาหกิจชุมชนเอ่อผลไม้กับชาติเนี่ยค่ะ เขาจะได้ทำกิจกรรมอะไรที่นี่บ้างคะคุณป้า
ถ้ามาเจอเราทำอยู่ไม่ว่ากิจกรรมใดถ้าเขาสนใจลงมือปฏิบัติได้ค่ะ
ค่ะ ความสวยงามและความปราณีตต่างๆเนี่ยแหละก็เป็นสิ่งที่นักดึงดูดนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้มาเห็นได้รวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือชื่อด้วย ผลไม้กลับชาตินี่แหละที่เป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาที่นี่เพราะว่าอยากจะมาเห็นมากๆนะเดี๋ยวให้คุณป้าเชิญชวนนักท่องเที่ยวดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ให้มาเที่ยวชมที่นี่
ค่ะถ้า นักท่องเที่ยวสนใจจะมาร่วมทำกิจกรรมกับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลไม้กับชาติเรายินดีต้อนรับนะคะถ้าสนใจติดต่อเข้ามาโทรเบอร์โทรนี้ค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า สอง เจ็ด สี่ก็ได้ค่ะโทรเข้ามานะคะ
อ๋อ นี่คือเปลี่ยนน้ำเกลือแล
อัน้อันนี้ก็พร้อมที่จะ
ว
ใกล้จะที่ลงน้ำตาลได้
ค่ะ
หลังจากที่ได้พูดคุยกับป้าแดงและได้เห็นถึงกระบวนการของการทำผลไม้กลับชาติแล้ว
แล้วอันนี้เอาไว้สิบห้าวัน นี่หนูขอเปิดดูได้ไหมอันนี้
ค่ะตะลิงปิงค่ะ
บอกได้คำเดียวค่ะว่าสุดยอดกดไลค์ให้เลยค่ะ
อ๋อ นี่คือตะลิงปิงอันนี้ก็แช่เก็บไว้
ภูมิปัญญาบ้านๆแต่สามารถเพิ่มมูลค่าให้ผลผลิตในชุมชนที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก แต่กลับไม่ได้รับความนิยมชมชอบอย่างเจ้าบอระเพ็ดที่แสนขม แค่จับเนี่ยรสขมก็ติดมือ ให้กลายมาเป็นผลไม้ที่คนติดใจในรสชาติความหวานและความกรอบนั่นเองค่ะ นอกจากเจ้าบอระเพ็ดแล้วก็ยังมีผลไม้อื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตะลิงปิง มะม่วง หรือกระท้อนค่ะ ที่สำคัญที่นี่ไม่ได้ทำแค่แปรรูปอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ยังรับซื้อผลผลิตจากชาวบ้าน เพื่อเป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยค่ะ แหมเห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมอยากจะลิ้มชิมรสเจ้าผลไม้กับชาติแล้วใช่ไหมล่ะคะ
บาทสองกล่องร้อยหรือเปล่าคะ
ถ้าอยากชิมก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะ วิสาหกิจชุมชนผลไม้กลับชาติ ชุมชนบ้านบางพลับ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
แล้วของเราไม่ได้มีสารเคมีใช้ผัก
คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้ค่ะก็ได้มาสัมผัสชีวิตผู้คนที่ชุมชนบ้านบางพลับนะคะต้องขอบคุณพี่โต้งมากๆเลยที่พาพัดเที่ยวทั่วเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับ ครับ ขอบคุณมากครับผมครับ
ก่อนจากกันวันนี้เมืองไทยดีดีจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศสวยๆของสวนที่นี่กันค่ะ ท่ามกลางสวนผลไม้เราจะได้ชมธรรมชาติที่หาไม่ได้จากในเมืองอย่างแน่นอนค่ะ ตามองฟ้า ขาปั่นไป ใจสดชื่น ร่มรื่นจริงๆค่ะ ได้ออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานชมสวนผลไม้เปลี่ยนบรรยากาศที่วุ่นวายแออัดจากในเมือง มาปั่นจักรยานคู่ใจ รับลมชิลๆ ฟินกับความสดชื่นของธรรมชาติรอบตัวกันที่นี่ ชุมชนบ้านบางพลับค่ะ
การเดินทางมาที่ชุมชนบ้านบางพลับจังหวัดสมุทรสงครามในครั้งนี้นะคะทำให้พัดเนี่ยได้มาสัมผัสวิถีชีวิตการทำเกษตรแบบดั้งเดิมนั่นก็คือการทำแบบไร้สารเคมีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะรวมถึงการมาเรียนรู้แนวคิดในการต่อยอดและแปรรูปผลิตภัณฑ์พืชผลทางการเกษตรอีกด้วยนะคะไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมหมู่บ้านที่นี่เนี่ยถึงได้รับคัดเลือกจากกระทรวงมหาดไทยให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่นแถมยังเป็นชุมชนเข้มแข็งบ้านเขียวขจีดีเด่นอีกด้วยนะคะแล้ววันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วค่ะในครั้งหน้าพัชจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะพัชและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
การมีจุดจบของการเดินทางเป็นเรื่องราวที่ดี แต่ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่สำคัญคือการที่เราได้ออกเดินทาง ไปเจอเรื่องราวใหม่ๆ เพื่อนใหม่ ธรรมชาติสวยๆ ออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์และความทรงจำสุดแสนพิเศษ เที่ยวเมืองไทย เที่ยวที่ไหนก็ดีดีค่ะ